นะครับ เรามาเปิดพัสดุรับอรุณกัน ก็ไม่ได้เพิ่งมาเมื่อวานเลยนะมันก็มานานแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดนะ เก็บไว้ <laughs> ดอง มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้มาจาก เอทอยนะครับ ซื้อกันบ่อย เอทอย เอทอยนี่ซื้อมาก่อนแล้วขอจ่ายสิ้นเดือน แต่ก็มาเปิดตอนสิ้นเดือนก็งงกัน <laughs> นะครับ อยากได้รักเขา <laughs> โอเค มาดูจาก เอทอย คืออะไร อี เอ็ม เอส ด้วย ส่งมาด่วน แต่ว่า ส่งด่วน แต่ก็เก็บเป็นในกล่องนอนไว้เนี่ยนานมาก เพิ่งจะมาเปิดนะ นะครับ เอทอย การห่อหุ้มก็โอเคนะ บับเบิ้ล จริงๆพี่ก็ขายของนะ แต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ขายเป็นอาชีพอะไร แต่ว่าไม่ได้ขายนานแล้วเนี่ย แต่ก็มีขายแบบคนที่รู้จักกันก็เอาไปให้เขาเลยนะครับ เลยไม่ได้ส่งไปรษณีย์ นัดกินข้าวกันอะไรเงี้ย ก็อ่ะเอาของไปส่งให้ด้วย นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มีนัดกลางวันนะครับ เอาของไปส่งด้วย นัดกินข้าวกันนะบางคนก็ซื้อขายกันจนรู้จักกันละ อันนี้เป็นลายของ จี ไอ Joe Classified Series นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ ก็อยากได้อยู่ตอนนั้นก็ โอเคนะ เป็น เป็นฝ่ายพระเอกอะไรง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า ฝ่าย จี ไอ Joe นะฮะ เป็นอินเดียนแดง นะครับ ก็ที่พี่ชอบจริงๆก็คือนก <laughs> นะครับ มีนกอินทรีมาด้วย เจ๋งตรงเนี้ย แล้วก็เป็นอินเดียนแดง ถ้าไม่นึกถึง อินเดียนที่สู้กับ Predator ภาคแรกอ่ะ ไม่รู้นะ คนอื่นอาจจะไม่นึกกับพี่นึกถึง นะครับ มีมีดสวยๆ มีปืน มีอะไรอาวุธดู เท่ดี นะครับ เขาคือ Spirit นะฮะ Spirit Iron Spirit Iron Knife Iron Knife แปลว่ามีดเหล็ก นะครับ นกอินทรีตัวนี้มันนอกจากมาเกาะที่แขนก็สามารถเปลี่ยนเป็นปีกแบบบินได้ด้วยนะ Storm Shadow ได้ไปแล้ว นะครับ ภาพก็โอเคนะ Lady J อะไรต่ออะไร ดุกเด็ก นะครับ โอ้มีเนี่ยจระเข้ตัวนี้ก็ ดีเหมือนกัน แต่มีจระเข้สองตัว แต่ที่เขาขอขายมีจระเข้ตัวเดียว ต้องซื้อสองกล่องมา <laughs> เพื่อเอาจระเข้สองตัว Clock Master มั้ง มาจากจีนนะฮะ ส่งมาจากจีน โอเค นะเสียดายนะมันน่าจะเข้าไทยนะ แต่ว่าดูแวบๆใน YouTube เหมือนว่าลายนี้มันจะเป็นต่อไปนี้นะ จากนี้ไปก็จะเป็น เฉพาะสั่งในเว็บเท่านั้นแล้วนะ จะไม่มีวางขายเห็นฝรั่งมันบ่นกัน นะครับ ก็เป็นลายที่หาซื้อยากซื้อเย็น ตัว Exclusive ตัวพิเศษแล้วออกมาเยอะมากจนพี่ก็เริ่มเซ็งๆกันไหม <laughs> ตัวไหนสะดวกก็พอเก็บบ้าง แต่ก็ไม่ได้ขวนขวายว่าต้องได้ครบทุกแบบอะไรนะ Spirit Iron Knife นะถ้าเจอขายราคาเหมาะสมเหมาะสมก็คงคงซื้อในกลุ่มนี่แหละ ในกลุ่มของคนไทยเรานี่แหละนะครับ แต่ไม่ได้ขวนขวายนะทุ่มเทเงินทองอะไรเพื่อไปซื้อมันหามัน นะครับเพราะตัวที่อยากได้ก็ได้ไปหมดแล้วนะ ต่อไปนะครับ เท่นะ Spirit Iron Knife นะ Accessory คือพี่มีดุกแต่พี่ไม่ได้ซื้อดุกเวอร์ชันที่ repaint แต่พี่ว่าอาวุธพวกนี้ไปให้ดุกน่าจะเท่ ปืนอันเนี้ยนะเพราะอาวุธของดุกจะเป็นพวกปืนแสงอะไรก็ไม่รู้ นะดุกเวอร์ชันแรกเลยนะดุกเนี่ย แล้วก็มีออกมาใหม่เป็นรีเป็น repaint นะฮะก็ไม่ได้ซื้อไม่ไม่เจอคนขายเนี่ย ก็ไม่ได้ขวนขวายอะไรแบบเฮ้ยทำไมกูต้องซื้อ figure ใหม่ที่ repaint แค่ repaint เนี่ยนะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่เจอก็บอกว่าจะอยากได้อยู่เหมือนกันหรืออาจจะซื้อดุกตัวที่มากับรถมอเตอร์ไซค์ ว่ากันไป นะครับแต่ปืนเนี้ยดูแล้วเอาเอาให้ดุกยืมใช้ได้ <laughs> พวกโจเหมือนกันนะปืนสั้นด้วยโอ้โหเท่ อาวุธแบบ real นะไม่ใช่แบบการ์ตูนแบบ ปืนส่งปืนแสงมันดูสมจริงดินะ โอเคครับต่อ Spirit Iron Knife มีดเลย Iron Knife โอ้มีดหลายอันเลย มีดถึงสองปืนสั้นปืนยาวไรเฟิลเป้ backpack นะครับมีนกด้วยโอ้ยมีที่ให้นกเกาะด้วยโอ้โหเท่มาก Spirit Iron Knife แต่ body body ของเขาคือ body ของดุกแหละดูก็รู้แหละ นะครับต่อไปนะก็คือ ทำไมกล่องใหญ่พี่ก็ไม่เข้าใจ จริงมันก็ไม่ได้ใหญ่หรอก ของมันเนี่ยอันนี้มาจากน้องวินนะครับ Star Fan Toy นะ Star Fan Toy ก็ Hasbro อีกเช่นเดิมเช่นเคย นะครับมาดูกัน จี ไอ. Joe Hasbro อีก Hasbro Hasbro งาน Hasbro ก็ไม่ได้แบบแหมเทพขั้นเทพอะไรหรอก แต่ว่าก็มีอะไรที่เราดูที่โดนๆหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Marvel หรือว่า จี ไอ. Joe มากที่พี่ซื้อมีอะไรอ่ะงาน Bandai Marvel งาน Bandai Hasbro นะครับแล้วก็ Mattel นั่น Master of the Universe ก็งานสเปซสปะ นะครับที่ผ่านมาไปดูด้วย ไดโนเสาร์นะคงพักไปแล้ว นะครับทีเร็ก หายากหายเย็นนะดูการแพ็กเกจของน้องวินสตาร์แฟนทอย นะครับดีทั้งคู่นะเจ้านั้นก็ดีเจ้านี้ก็ดีนะฮะกันกระดาษแข็งมาด้านบนด้วย นะครับระเบิดลงก็ไม่เป็นไร หนังสือพิมพ์นะเออตัวอย่างให้คนส่งของดูไว้ด้วยก็ได้ นะครับนะโอ้โหอัด <laughs> เลยหนังสือพิมพ์อะไรกันนักหนาเนี่ย นะครับหนังสือพิมพ์จีนด้วยอ่านไม่ออก อืมเพียบนะครับ ก็ ก็ดีนะเป็นการแพ็กเกจที่แบบโอ้ save ของแบบสุดๆนะเป็นอะไรที่มืออาชีพมาก นะครับ แต่ว่าเจ้านี้พี่ไม่กล้าแบบขอจ่ายสิ้นเดือนอะไรก็หรอกแต่ว่าเจ้าเนี้ยพี่บอกขอใจขอจ่ายกันตอนเงินเดือนออกเขาให้ ตลอด แต่นี่ยังไม่ไม่กล้าคือประมาณแบบจองไว้ก่อน จองไว้ก่อนแต่ขอจ่ายสิ้นเดือนนะอย่างนี้ได้ นะครับแล้วพอจ่ายแล้วเขาก็ส่งมานะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเขาไม่ได้ว่าไม่ดีโอ้อ๋อเข้าใจแล้วกล่องมันต้องใหญ่เพราะแพ็กเกจมันใหญ่ แพ็กเกจมันใหญ่มากในงานนี้ทั้งทั้งที่มันเนี่ยก็เป็นสเกลหกนิ้วเหมือนกับ สเกลหกนิ้วเหมือนกันแต่ว่ามันแพ็กเกจใหญ่ แข็งแรงนะแพ็กเกจแข็ง นะครับก็เก็บต่อฮะ นะแต่ว่ากาแล็กตัสคงไม่ไหวอ่ะ นะครับถ้าในหัวนี้ออกมาพี่คงเก็บนะไปเรื่อยๆเพราะพี่เริ่มไปแล้วปวดไปหมดแล้ว นะครับแต่ว่าคงไม่แบบ ที่ออกใน ออกซ้ำออกแล้วออกอีกอะไรคงไม่เก็บอะไรขนาดนั้นหรอกก็แบบอยากได้เป็น background เพราะตอนนี้พี่เก็บในแพ็คเนี่ยไม่ได้แกะมันเลย อยากได้ background ที่เป็นแบบนี้เออไม่ได้บอกคืออะไรมาดูแล้วกันคือ Fantastic Four นะครับเป็นงานแบบย้อนยุค แต่ว่าตัวนี้พี่ดูแล้วนะของของมา Hasbro ยังไม่เคยออก นะครับมีก็เป็นรุ่นเก่า Toy Biz นั่นเลยนะที่เป็นออกตัวเนี้ย นะครับก็เห็นแวบๆใน Google หรือ YouTube อะไรประมาณนี้ของเก่านะไม่ใช่ของใหม่นี้ นะครับซึ่งก็มีคนบ่นคนไม่ชอบหลายๆหลายคนใน YouTube นะครับแม้กระทั่งในตัวในกลุ่ม อ่า Marvel ก็เขาก็ไม่ค่อยชอบจริงๆพี่ดูรีวิวแล้วพี่ก็เฉยๆกับตัวนี้นะ นะฮะมันคืออ่า Fire Lord นะครับเป็น Herald หรือว่าเรียกว่าสมุนหรือเปล่า สมุนคนหนึ่งของ Galactus นะฮะ Fire Lord ผมมันไฟแต่ก็ดูดีแต่ว่า body มันแบบ เปลือยๆแล้วมีการ paint เท่านั้นเอง body นี้เคยใช้น่าจะเป็น Sunfire นะฮะเออพี่ก็ไม่มี Sunfire หรอกพี่ดูใน YouTube นี่แหละเขาพูดกัน นะก็ มีมือกำปั้น แต่ว่าเราก็ต้องเปลี่ยนมาเพื่อถือไอ้คทาไฟหรืออะไรเนี่ยประมาณเนี้ย นะครับ ใน comic ก็มีตอนที่สู้กับสไปเดอร์แมนนะฮะ แล้วก็พอสลบไล่ไฟก็ดับหมดเลยนะ อันนี้เหมือนแท่งไม้ธรรมดาไปเลย นะครับ เป็นสีทองมีไฟติดไฟหลอด นะครับ แต่พี่โดนตรงนี้ นะฮะ เป็นเหมือนการ์ดสมัยก่อนนะครับ ของ Toy Biz นะ Fantastic Four แต่ว่า รุ่นเก่าตรงนี้มันจะเป็นโฮโลแกรม นะครับ แต่นี่มันก็ไม่ใช่นะ มันเป็นกระดาษธรรมดา เนี่ย วิงวิงวิบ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 เลยนะ Fantastic Four Fantastic Four You never know แพ็กเกจแข็งนะเนี่ย แข็งแรง นะครับ ดูใหญ่มาก แพ็กเกจ เนี่ยยาวขึ้นไปลองเทียบดูขอบงาน จี ไอ Joe เห็นไหมโอ้โห ยาวขึ้นไปนู่นเลย นะครับ แต่ก็มีเรื่องราวนะ ถ้าใครอยากอ่านก็ pause ไปดูแล้วกัน Fire Lord นะครับ Galactic Galactic Transform Xandar จากพิภพแซนดา Xandarian นะฮะ ก็คือเป็นมนุษย์ต่างดาวนะ ที่ไปเป็น Herald Herald แปลว่าอะไร สมุนหรือเปล่า ของกาแล็กตัส นะครับ คือประมาณแบบ คือกาแล็กตัสเนี่ยเป็นผู้กินดวงดาวนะ ประมาณนี้ที่พี่พี่เคยอ่านเคย รู้มาคือไปกินดวงดาวคนไหนตัวไหน แล้วก็พิภพนั้นก็จะแบบ ขอให้ละเว้นอย่างอย่าง Silver Surfer อย่างเงี้ยละเว้นดาวของเขาแล้วเขาจะยอมเป็นทาสของกาแล็กตัสอะไรประมาณนั้น นะครับ แล้วก็หน้าที่ของพวกนี้ Herald เนี่ยก็คือไปหาดาวที่กาแล็กตัสจะกินได้ แล้วก็ไปปรุงไว้ก่อน เหมือนปรุงรสหน่อยเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นั่น เพื่อให้กาแล็กตัสมาแล้วก็กิน กินก็คือดูดดุงดูดดึง <laughs> ดึงพลังชีวิตออกไปแล้วก็ดาวดวงนั้นก็จะตายแล้วก็แตกสลายอะไรประมาณนั้นนะมันจะกินไปเรื่อยๆนะเจ้ากาแล็กตัส นะครับใน movie ก็มีนะ แต่ไม่ได้ปรากฏออกมาให้เห็นเป็นตัวตัวนะครับ ของ Silver Surfer ภาคสอง ไม่ Silver Surfer Fantastic Four รุ่นเก่าภาคสองนะ ก็มาเวลก็ อ่า มาเวลก็ได้เข้ามาอยู่ในเออมีแผนว่าจะสร้าง Fantastic Four เป็นหนังออกมาแล้วนะ ปีอะไรก็ไม่รู้แต่นานแหละ นะฮะโอเคนะ ก็ เอามาเพิ่มเพิ่มเติมสำหรับ Fantastic Four นะครับ Fire Lord เรียกว่าตัวร้ายไหมพี่พี่ว่าตัวร้ายแหละ ก็มีด้วยที่ว่ามาตีกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันทีหลังก็มีอย่างนามอหรืออะไรก็ไม่รู้ คือก็อยากให้แบบ ที่ออกไปแล้วอะไรก็มา repaint ใส่ใน repaint หรืออะไรมาใส่ในแพ็คนี้ใหม่ นะครับสำหรับ ลายของ Fantastic Four นะครับ เอ๊ะพูดตรงๆเลย เฉยๆกับแพ็คนี้ เฉยๆ แต่ว่ามันออกแล้วคือในเมื่อตัดสินใจเก็บ แพ็ค Fantastic Four แล้วมันออกก็เริ่มเก็บ นะฮะ เออโอเค นะครับแต่ว่านี้จะเอ็นเอียงไหมความชอบจะไปอยู่ทางนี้มากกว่านะที่คืออ่ะพูดตรงราคาเนี่ยมันมันพอๆกัน นะครับ ถ้าเป็นคุณคุณซื้ออะไรอ่ะ นะพูดตรง เนี่ยมาดูดูความคุ้มค่าเนี่ยแบบ นะครับกับเจ้าตัวเนี้ยไปเปื่อย body กระเป๋าอะไรเงี้ย นะเอาพูดตรงๆพี่ก็ต้องซื้อตัวนี้อยู่แล้วนะ แต่ว่าโอเค ก็ ซื้อทั้งคู่ นะครับ แต่ดูแล้วมันสเกลเดียวกัน มนุษย์ต่างดาวกับอินเดียนแดง <laughs> โอเคนะครับ เท่านี้นะ เดี๋ยวรอกินข้าวเช้า กล่องก็ นิดๆหน่อยๆ See you again next time, my friend. Thank you for watching. Bye bye. เรียกว่าฟินฟินยามเช้า Bye bye. ไส้หลอด